Feel the cloud อยู่ให้สูงเสียดฟ้าใจกลางเมือง แบบพร้อมเอามือไปแตะเมฆ
พร้อมตะลึงไปกับ Sky Facilities Full Function จัดเต็มกว่า สี่พัน ตารางเมตร และส่วนกลางที่เปิดรับวิวเมือง สามร้อยหกสิบ องศา แบบไม่มีอะไรมากั้น
และที่นี่คือ คลาวด์ทองหล่อเพชรบุรีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่จุดที่สูงที่สุดบนถนนเพชรบุรี กับตึกที่สวยสะกดและสูงที่สุดกว่าใครในย่านเลยนะครับ กับความสูงถึง สองร้อยสอง เมตร และที่นี่คือคลาวด์ทองหล่อเพชรบุรีครับ
และที่เรายืนอยู่กันตรงนี้นะคะ ก็คือชั้นสูงสุดของโครงการ นั่นก็คือชั้น ห้าสิบห้า นั่นเองค่ะ โดยที่ชั้นนี้จะเป็นชั้นของสระว่ายน้ำทั้งฟลอร์เลย เปิดรับวิวกรุงเทพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สวยงามแบบกระชากลมหายใจ ทั้งยังโอบล้อมไปด้วยก้อนเมฆแบบแทบจะเอามือไปแตะได้เลยค่ะ
สวยงามชวนตะลึงแบบนี้นะครับ ยากที่จะมีที่ไหนเหมือนจริงๆเลยนะ โดยสระที่นี่ถูกออกแบบเป็นทรงตัว U โอบล้อมชั้นนี้ไว้เลยนะครับ มีลักษณะเป็น Infinity Edge ด้วย เชื่อมขอบสระผ่านทะลุวิวเมืองสุดอลังการ และเชื่อมขอบฟ้าเข้าไว้ด้วยกันอย่างสวยงามมากๆเลยครับ ตรงนี้ก็ยังมีจากุซซี่ แล้วก็สระเด็ก รวมถึงมีที่นั่งรอบสระด้วยนะครับ ให้ลูกบ้านได้มาแช่น้ำ พาบุตรหลานมาเล่นน้ำ หรือมานั่งพักผ่อนโดยรอบก็ยังได้ และขึ้นไปที่ Rooftop ครับ เราก็จะเจอกับ Sky Rooftop Garden เป็นจุดชมวิวสุดฟิน บนจุดที่สูงที่สุดของอาคารด้วยนะครับ
ลงมาที่ชั้น ห้าสิบสี่ กันต่อค่ะ ชั้นนี้จะเหมาะกับสาย fit and firm สายรักสุขภาพ เพราะโครงการจะมี Sky Fitness มาให้ จัดเต็มเรื่องเครื่องเล่นมาให้ครบ แถมยังมี Sky โยคะและห้อง Sky Golf Simulator ให้มาสนุกพร้อมออกกำลังกายกันอีกด้วยค่ะ
ออกกำลังกายเสร็จนะครับ อยากจะอบตัวก็มาต่อที่ซาวน่าได้เลย และชั้นนี้ยังมีการจัด Sky Facility เป็นห้องรับรองห้องพักผ่อนแบบลอยฟ้า หรือว่าใช้ในการจัดเลี้ยงในโอกาสพิเศษก็ได้นะครับ ผมว่าที่นี่เนี่ยเหมาะมากเลยนะ แล้วก็ยังมี Sky Theater เป็นห้องดูหนัง ถือเป็นโรงภาพยนตร์ส่วนตัวให้เราอีกด้วย โอ้โห ไฮโซสุดๆ
ที่นี่ถือเป็นคอนโดมิเนียมหรูสูงเสียดฟ้าที่โครงการตั้งใจออกแบบอาคารออกมาให้เปิดรับวิวได้มากที่สุด และพิเศษกว่านั้นที่นี่ได้มีการร่วมออกแบบอาคารกับทีมดีไซเนอร์ชั้นนำของไทย อย่าง Tandem Architect และมี ดี ดับเบิลยู พี เป็นผู้ออกแบบภายในเลยนะคะ มีหน้าล่ะถึงสวยงามอลังการเหนือระดับสักขนาดนี้
ที่คลาวด์ทองหล่อเพชรบุรีนี่นะครับเป็นคอนโด high-rise สูง ห้าสิบห้า ชั้น หนึ่ง อาคาร มีจำนวนยูนิตพักอาศัย ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ยูนิต ให้ที่จอดรถ ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Modern Contemporary คอนโดนิยามใหม่ Attainable Luxury ความหรูหราที่จับต้องได้ มาพร้อมกับส่วนกลางสุดอลังการกว่า สี่พัน ตารางเมตรเลยครับ
มาดูส่วนกลางที่ชั้นกลางๆ อย่างชั้น ยี่สิบเก้า กันบ้างค่ะ ชั้นนี้ใครที่เป็นสายชอบทำงานที่บ้าน ที่ทำงานหรือน้องๆนักศึกษาจะต้องชอบแน่นอน เพราะชั้นนี้จะเน้นพื้นที่ที่มีลักษณะการนั่งทำงาน นั่งเล่น อ่านหนังสือ ถือเป็น Sky Library และ Working Bar ที่น่านั่งมากๆ และยังมีการจัดเป็นพื้นที่รับวิวสวยๆ หลายมุมอีกด้วยค่ะ
และลงมาที่ชั้น สี่ ครับ ตรงนี้จะเป็น Cloud Gourmet พื้นที่ co-kitchen ที่ใช้ในการจัดเลี้ยง ใช้ทำอาหารรับรองแขก หรือใช้ในการจัดสังสรรค์ในหมู่เพื่อนบ้านเพื่อนฝูงได้เลยนะครับ และใกล้กันตรงนี้ยังมี Kids Lounge สำหรับน้องๆ หนูๆ ให้ได้มาทำความรู้จักและมาสนุกกัน รวมถึงยังมี Landscape Garden เป็นพื้นที่สวนสีเขียวสวยๆ อีกด้วยครับ
และที่ชั้น ground นี้คือความประทับใจแรกที่แขกไปใครมา จะต้องได้พบกับล็อบบี้ต้อนรับโถงเพดานสูงสุดหรู feel โรงแรม ที่ต้อนรับแขกแบบ grand ๆได้ในทุกวัน และรอบโครงการนี้นะคะก็ยังเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวที่ดูสดชื่นร่มรื่นมากๆด้วยค่ะ ห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาดประมาณ สามสิบสองจุดสองแปด ตารางเมตรค่ะ โปร่งโล่งอยู่สบายด้วยความสูงจาก floor to ceiling สูงถึง สองจุดเจ็ด เมตร เมื่อเข้ามาก็จะพบกับโซนครัวก่อนเลยค่ะ ซึ่งเป็นครัวเปิด โครงการจะเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว ชั้นตู้ลอยหน้าบานกระจกเงา hob hood sink จัดมาให้ครบ พร้อมทำครัวได้เลย และฝั่งตรงข้ามเราสามารถบิวตู้อเนกประสงค์เพิ่มเติมเองได้เลยนะคะ ทำเป็นตู้เก็บรองเท้าหรือตู้เก็บของกระจุกกระจิกในห้องก็ได้ค่ะ ทำให้ห้องของเราดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ
เชื่อมต่อมาด้านนี้ครับ จะเห็นว่าไฮไลท์ของที่นี่นะครับคือห้องน้ำนั่นเองนะ ห้องน้ำของห้องนี้เนี่ยมาแบบ sexy bath ได้กระจกเข้ามุมด้วย แถมยังได้อ่างอาบน้ำอีกด้วยครับ นี่นอนแช่น้ำอาบน้ำแร่แช่น้ำนมไปนะครับ ก็สามารถนอนดูทีวี หรือนอนชมวิวเมืองได้อย่างสวยๆเลยนะ โดยโครงการเนี่ยจะเตรียมฟังก์ชันมาให้ครบเลยครับในห้องน้ำห้องนี้ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้ากระจกสองหน้าบานใหญ่มาแบบครบๆเลยครับ
เชื่อมต่อมายัง living area ของเรากันต่อเลยนะคะ อันดับแรกคุณนายจะต้องขอ impress กับช่องแสงขนาดใหญ่ที่เปิดรับวิวเมืองทองหล่อเพชรบุรีของเราได้อย่างเต็มๆตา วางโซฟานุ่มๆ วางโต๊ะกลางติดทีวี เท่านี้ก็กลายเป็น living ที่สุดแสนจะอบอุ่นและ perfect แล้วค่ะ
ออกไปด้านนี้ครับคุณนาย ระเบียงของเรานะ เข้าออกได้ สอง ทางเลย ทั้งโซน living ก็ได้ หรือโซนห้องนอนก็ดีนะครับ เห็นไหมว่าช่องแสงเขาให้มาเนี่ยใหญ่มาก ห้องเลยดูโล่งโปร่งน่าอยู่สุดๆ โดยห้องนอนนะครับจะแบ่งกับโซน living ด้วย partition กั้นแบบนี้ให้ด้วยนะครับผม โดยโซนห้องนอนนี้เราวางเตียง หก ฟุต ก็ยังมีพื้นที่เหลือโดยรอบเดินได้แบบสบายๆเลย แถมเชื่อมเข้าไปครับ ตรงนี้จะเห็นว่าโครงการจัดเตรียม built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ เป็นทรงตัว L ให้ด้วยนะ หนุ่มๆสาวๆที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนะครับ ก็จัดเก็บได้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็เชื่อมมาตรงนี้เห็นไหมเป็นห้องน้ำนั่นเอง โอ้โห เป็นแบบ Double Access ด้วยนะ เข้าออกจากโซนห้องนอนหรือห้องครัวก็ได้ครับ สะดวกสบายในการใช้งานมากๆเลยนะ ห้องนี้น่าอยู่สุดๆ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ หนุ่มสาวที่อาศัยอยู่ในใจกลางเมือง ต้องการห้อง one bed ใหญ่ๆ ราคาดีๆ ต้องรีบมาดูที่นี่ครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาห้องใหญ่ๆ ประหนึ่งบ้านลอยฟ้าใจกลางเมือง จะต้องมาดูที่ห้องนี้ก่อนเลยค่ะ กับห้อง two bed two bath ห้องใหญ่ฟังก์ชันดีเป็นห้องหน้ากว้าง แถมยังได้ถึง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำเลยนะคะ
เข้ามานะครับ เจอโซนครัวก่อนเลย ครัวห้องนี้เนี่ยติดอากาศด้วยนะคุณนาย ระบายกลิ่นระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวนะเคาน์เตอร์ครัวตู้ลอย hob hood sink โครงการจัดมาให้ครบครับ แถมมีฉากกระจกบานเลื่อนกั้นด้วย ไม่ให้กลิ่นส่งเข้าไปในตัวห้องด้วยนะ และเชื่อมเข้ามาครับ ในตัวห้องตรงนี้ก็จะเป็นโซน living ขนาดใหญ่เลย โดยโครงการจะจัดพื้นที่ให้กว้างขวางมากเลยนะครับ เชื่อมไปยังช่องแสงขนาดใหญ่ตรงด้านนู้น แล้วก็ต่อเชื่อมไปยังระเบียงด้วยทำให้เราสามารถใช้ชีวิตห้องนี้พร้อมกับรับชมวิวไปได้ในตัวด้วย โดยที่โซน living ตรงนี้เนี่ยยังวางชุดโซฟาขนาดใหญ่ L shape U shape ได้เลยนะ ติดทีวีจอใหญ่ๆสักหน่อย แถมยังวางชุดโต๊ะรับประทานอาหารทักสี่ที่นั่งก็ลงตัว เรียกได้ว่าอยู่แบบครอบครัวสบายๆเลยครับ
และเชื่อมต่อเข้ามาจะเป็นโซนห้องน้ำใช้ร่วมกันระหว่าง living กับห้องนอนรอง ห้องนอนรองก็น่าอยู่ เหมาะกับครอบครัวที่มีบุตรหลาน ส่วนห้องนอนหลักก็วางเตียงขนาดใหญ่ได้ถึง หก ฟุต built-in ตู้เสื้อผ้าโครงการก็มีมาให้ แถมห้องน้ำก็ได้อ่างอาบน้ำอีกแล้วค่ะ เป็นห้องน้ำติดอากาศ อาบน้ำไปด้วย ชมวิวไปด้วย และยังระบายอากาศได้ดีเยี่ยม โอ้โหลงตัวมากเวอร์ อีกหนึ่งห้องตัวอย่างคือห้องสตูดิโอขนาดประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องที่มาในขนาดและราคาเริ่มต้น ถือเป็นสตูที่มีจุดเด่น ด้วยการมีฉากกั้นแยกส่วนระหว่างโซนครัวกับ living และโซนนอน จะทำกับข้าวมีกลิ่นก็ไม่รบกวนเข้ามาในห้องแน่นอนค่ะ และภายในห้องน้ำก็มีโซนอาบน้ำที่กว้าง เหมือนกับโรงแรม ห้า ดาว ซึ่งมาพร้อมกับ rain shower และฉากกระจกกั้นแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้ด้วยคุณนายขอการันตีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นขนาดเริ่มต้น แต่ก็ดูโปร่งโล่งอยู่สบายไม่อึดอัด เพราะเป็นห้องเพดานสูงช่องแสงก็ใหญ่ จะอยู่คนเดียวก็ดี หรือปล่อยเช่าก็สบายแน่นอนค่ะ
และห้องถัดมานะครับคือห้องแบบ one bedroom plus ขนาดประมาณ สามสิบเจ็ด ตารางเมตร ห้องนี้เหมาะเลยกับคนที่ชอบห้องใหญ่ และมีพื้นที่ห้องแยกต่างหากเป็นห้องอเนกประสงค์นะ ห้องนี้เนี่ยให้ living กว้างขวางมาก ห้องนอนก็มีขนาดใหญ่อยู่สบายครับ แถมมี built-in ตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะ ในโซนห้องอเนกประสงค์เนี่ยบอกเลยว่าใครที่ชอบ work from home work from condo ต้องถูกใจกับห้องนี้แน่นอน โดยเราสามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องไลฟ์สดขายของ หรือถ้าใครนะครับอนาคตเกิดมีครอบครัวมีลูกขึ้นมาเนี่ยห้องนี้ก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนรอง สามารถวางเตียง สาม ฟุตได้ด้วย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และอยู่อาศัยได้แบบยาวๆเลยครับ คลาวด์ทองหล่อเพชรบุรี ที่นี่เป็นคอนโดตึกสูง สองร้อยสอง เมตร สูงที่สุดและเด่นอลังการสุดๆ บนถนนเพชรบุรี มาพร้อม Sky Facilities Full Function จัดเต็มกว่า สี่พัน ตารางเมตร ส่วนกลางเปิดรับวิวเมือง สามร้อยหกสิบ องศา ให้คุณเห็นยอดตึกจรดเส้นขอบฟ้าสวยงาม โดยที่ไม่มีอะไรมาบดบังเลยครับ
และต้องขอย้ำเลยค่ะว่าที่นี่คือคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองที่ราคาดีมากๆ เดินทางสะดวกเพราะอยู่ติดถนนใหญ่ จะไปไหนมาไหนก็สะดวกเพราะมีทั้งรถรางเรือ เรียกรถสาธารณะก็ง่ายมากๆ ใกล้ทางพิเศษศรีรัชเพียง ห้า นาทีถึง เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีและ Airport Link สถานีมักกะสัน โดยโครงการจะอยู่ติดกับคลองแสนแสบทางด้านหลัง สามารถไปใช้ท่าเรือใกล้ๆได้ มีท่าเรือวัดใหม่ช่องลม ห่างไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร ทีนี้แหละค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องรถติดอีกเลย
ทำเลนี้นะครับยังเชื่อมเส้นทางหลักรอบๆได้หมดเลยนะ ทั้งอโศก พร้อมพงษ์ทองหล่อเอกมัย มีความสมบูรณ์โดยรอบเลย เชื่อมต่อทุกที่ได้อย่างง่ายๆ ทั้งที่เที่ยวที่กินที่ช็อปที่ทำงาน โรงพยาบาลโรงเรียนมีหมดเลยนะครับ ด้วยทำเลและราคาถือเป็นที่สุดแห่งความคุ้มค่าในการลงทุนและการอยู่อาศัย และการออกแบบของอาคารที่นี่เขาก็เน้นให้ผู้อาศัยเนี่ยเปิดรับวิวได้มากที่สุด โดยไฮไลท์ของวิวจะอยู่ที่ชั้น ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า ที่ได้วิวเมืองเต็มอิ่มแบบ สามร้อยหกสิบ องศา กับ facility ที่สามารถเดินรับชมวิวได้รอบชั้น ได้สัมผัสกับการอยู่อาศัยระดับเดียวกับเมฆแบบ Feel the Cloud กันเลยครับ
ส่วนกลางสวยงามห้องพักก็ยังสเปคดี ได้วิวสวยอลังเพราะโครงการให้กระจกบานใหญ่ สูงจรดเพดานถึง สองจุดเจ็ด เมตร ได้ความเป็นส่วนตัวสูง เปิดประตูมาไม่เจอกับห้องอื่นๆ เพราะเป็น single corridor แบบ Privacy ที่มีเพียง สิบสี่ ยูนิตต่อฟลอร์เท่านั้นค่ะ และที่นี่นะคะยังมาพร้อมกับวัสดุ High Quality และ Layout ที่ดีที่สุดในย่านนี้ จะอยู่เองก็คุ้มจะปล่อยเช่าก็ง่ายแน่นอนค่ะ
วันนี้นะครับโครงการเปิดต้อนรับทุกท่าน ให้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศจริง มาชมส่วนกลางจริง วิวจริง มา Feel the Cloud ของจริงกันแล้วนะครับ ไว้มีโอกาสอย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมได้ในเพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือทาง YouTube Channel นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ